สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ชานนท์เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาการจัดนำเที่ยวนะครับผม วันนี้จะมาพูดคุยและก็นำเสนอในหัวข้อนะครับ Community Based Tourist นะครับ หรือชื่อย่อ CBT นั่นเอง ไหนใครเคยได้ยินคำคำนี้ไหมครับผม อ่ะ ไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับ ซึ่ง คำที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้คือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ ที่มาเชื่อมโยงกับหัวข้อนี้ก็คือการท่องเที่ยวโดยชุมชนนั่นเองนะครับ ซึ่ง ทำไมถึงมานำเสนอและก็มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ เพราะนะครับ เราอยู่ใกล้ชิดนะครับกับการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับมากที่สุดนะและก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเอง ซึ่งเป็นหัวข้อที่เชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงมาจากหัวข้อที่แล้วนะครับอ่ะลืมหรือยังว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ มีองค์ประกอบและก็ความสำคัญอย่างไร นะครับเนาะลองไปทบทวนดูนะครับ และก็การท่องเที่ยวโดยชุมชนที่เราจะพูดกันวันนี้ก็มีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้เกิดความยั่งยืนนั่นเองนะเราไปดูกันว่า มันมีรายละเอียดนะครับเนาะและก็เนื้อหาอย่างไร นะครับกับหัวข้อนี้ นะครับ การท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับคืออะไรคือสมาชิกในชุมชนนะครับเกิดการบริหารจัดการนะ การท่องเที่ยวนะครับในชุมชนของตนเองเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับโดย นะมีกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับที่มุ่งเน้นในเรื่องของความผูกพันระหว่างเจ้าของบ้านนะครับ รวมไปถึง นะนักท่องเที่ยวที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนั้นๆเราพอคิดภาพออกไหมครับว่ากิจกรรมนั้นๆคืออะไร นะ นักท่องเที่ยวอาจจะ มาพักอาศัยร่วมกับเจ้าของบ้านก็ได้ แล้วก็เกิดความผูกพันหรือปฏิสัมพันธ์ นะครับกิจกรรมการท่องเที่ยวซึ่งนำไปสู่การเรียนรู้นะครับความเข้าใจซึ่งลึกซึ้งถึงรากเหง้าของชุมชนนั้นที่นักท่องเที่ยวได้มาเยือน นะครับรวมไปถึงกิจกรรมต้องเป็น ในเรื่องของ ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับก่อให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ ต่อผู้มาเยือนด้วย นะครับ การจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับประกอบด้วยอะไรบ้าง เนาะประกอบด้วยเรื่องของการวางแผนนะครับของคนในชุมชน การจัดการองค์การนะครับการนำการประสานงานเนาะการพูดคุยรวมไปถึงการควบคุมโดยยก ทุกๆอย่างนะครับเป็นกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วมนะครับในชุมชนโดยที่คนในชุมชนเนี่ยเกิดการวางแผนและก็ร่วมมือกันตัดสินใจการพัฒนา นะครับเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ นะครับและก็ร่วมประเมินผลด้วยกันเนาะผลประโยชน์ที่นี้ก็คือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในชุมชนและก็ ผลประโยชน์ไม่ได้กระจายไปที่ไหนนะครับก็กระจายสู่คนในชุมชนนั่นแหละ นะครับ ความสำคัญของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับเนาะเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับเพื่อให้เกิดทรัพยากรที่ดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อเดินทางมาท่องเที่ยวในชุมชนนั่นเอง นะครับข้อที่2การท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของคนในชุมชนโดยเน้นนะครับคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา คนในที่นี้ก็คือคนในชุมชนนะครับโดยมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงนะครับกิจกรรมของคนในชุมชนอื่นๆที่ต้องอาศัยการเรียนรู้ การท่องเที่ยวต้องมีการเรียนรู้ด้วยนะครับ ด้านที่3หรือข้อที่3นะครับทำให้ คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางอ้อมนะครับ เกิดรายได้เสริมจากการทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนซึ่งรายได้หลักอาจจะเป็นพวกเกษตรกรรม นะครับเนาะซึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่นำมาอำนวยความสะดวกต่อนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นในเรื่องของถนนหนทางนะครับเนาะระบบไฟฟ้าน้ำประปาเป็นต้น นะการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่วัฒนธรรม ภูมิปัญญารวมไปถึงประเพณีนะครับของคนในชุมชน เนาะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน เกิดการตระหนักนะครับรู้ถึงชาติพันธุ์ของ ตนเองโดยเฉพาะคนในชุมชนและก็คนที่ อายุยังน้อยหรือเป็นวัยรุ่นวัยเด็กนะครับ ทำให้เกิดเห็นคุณค่าและก็มีการฟื้นฟูแล้วก็สืบสานสืบทอดนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งพวกนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมธรรมชาติประเพณีนะครับสืบต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน นะการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับนำไปสู่การรวมตัวของสมาชิกในชุมชนเพราะว่ามีการ รวมตัวมีการประเมินผลมีการพูดคุยกัน นะครับเนาะของกลุ่มในชุมชนทำงานร่วมกันรวมไปถึงเจ้าของภูมิปัญญานะครับนักปราชญ์ต่างๆผู้ให้ความรู้เนาะที่อยู่ในชุมชนและมี ทักษะนะครับและก็จุดเด่นของแต่ละคน นะที่ร่วมแลกเปลี่ยนกัน นะครับเพื่อนำความรู้ที่มีเนี่ยนะครับออกมาถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานหรือนักท่องเที่ยวที่มาเยือน องค์ประกอบของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับแน่นอนแล้วต้องมีสิ่งดึงดูดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติ นะประเพณีวัฒนธรรมรวมไปถึงวิถีชีวิต นะล้วนเป็นสิ่งดึงดูดใจที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยือน รวมไปถึงทุนทางสังคมและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้รวมไปถึงเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นต่าง นะครับ กิจกรรมการท่องเที่ยวมุ่งเน้นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับที่ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นผู้ร่วมกิจกรรมมากกว่าผู้ชมนะครับ more participate than observe นะเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนร่วมในการศึกษาหาความรู้และก็ลงมือปฏิบัติจริง องค์กรหรือชุมชนนะครับเจ้าของภูมิปัญญานะมีการจัดตั้งกลุ่มในชุมชนนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็ง นะด้วยการประสานงานอย่างเป็นระบบมีการเข้าใจอันดีถึงการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะมีผู้นำนะครับหรือผู้เชี่ยวชาญคอยได้รับคำแนะนำมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับรวมถึงสมาชิกคนในชุมชน ในการจัดการท่องเที่ยวนะครับมีส่วนร่วม ในเรื่องของการคิดการวางแผนรวมไปถึงการปฏิบัติงาน นะและก็การมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบและก็ประเมินผล นะครับและก็ได้รับประโยชน์ร่วมกัน นะ โดยการมีส่วนร่วมนี้นะครับเป็นการจัดการสร้างความรับรู้และก็ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นนะครับในการจัด รายการนำเที่ยวนั่นเอง สิ่งอำนวยความสะดวกหรือสิ่งต่างๆนะครับมีไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวเพื่อทำให้เกิดการเดินทางเนาะด้วยความสะดวกสบายนะการบริการขนส่งนะครับการเดินทางการใช้รถนะครับที่พักรวมไปถึง มาพักแบบสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนเนาะนั่นก็คือโฮมสเตย์นั่นเอง นะครับมีร้านค้านะครับมีเครื่องดื่มแล้วก็รวมไปถึงการจัดจำหน่ายของที่ระลึกและก็ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ การท่องเที่ยว นะครับ มีการจัดการอย่างยั่งยืนนะครับด้วยการบริหารการท่องเที่ยวในภาพรวม นะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะมีการกำหนดการท่องเที่ยวนะครับเป้าหมายนะมีการวางแผนมีการจัดสรรงาน มีการจัดสรรทรัพยากรมีการกำหนดความสัมพันธ์ของงานต่างๆเพื่อให้สำเร็จนะครับการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ย มี การทำงานนะครับร่วมกันจัดทำโครงสร้างโดยการกำหนดความสัมพันธ์ ระหว่างกลุ่มระหว่างงานนะครับและก็ได้รับหน้าที่ที่เหมาะสม การกำหนดการปฏิบัติงานนะครับเพื่อเป็นไปตามวางแผนที่วางไว้และก็มีการควบคุมติดตามนะครับตรวจสอบเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องและก็นำประเมินผล นะครับเพื่อปรับปรุงการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยในครั้งหน้าหรือครั้งต่อต่อไป นะครับ จัดให้มีการเรียนรู้นะครับกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชนเช่น สมาชิกในชุมชนนะครับสร้างประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวหรือเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย นะครับหรือสมาชิกในชุมชนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักท่องเที่ยว เช่นร่วมกันสร้างในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับระบบนิเวศช่วยกันฟื้นฟูรวมไปถึงมีวิธีการสืบทอดประเพณีวิธีการสืบทอดวัฒนธรรมนะวิถีชีวิตนะครับของเจ้าของพื้นที่หรือคนในท้องถิ่น พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจคนในชุมชนเนาะการท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นประโยชน์กับชุมชนเช่นในเรื่องของการสร้างรายได้ของการท่องเที่ยวนะครับการซื้อของที่ระลึกรวมไปถึงการพักอาศัยตามบ้านเรือนของคนในชุมชน นะแหล่งท่องเที่ยวสาธารณูปโภคและก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์ การท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ แนวทางนะครับในการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะหนึ่งเลยคือศึกษาความเป็นไปได้นะครับของคนในชุมชนนะศึกษาอย่างไรข้อนี้นะครับความเป็นไปได้ ต้องดูในเรื่องของ ภาวะที่จะเกิดขึ้นในเรื่อง การ สำรวจนะครับศักยภาพนะครับความเป็นมา เนาะชุมชนมีการดำเนินการหรือขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนอกพื้นที่มาร่วมประเมิน นะครับเพื่อที่จะศึกษา พิจารณาประเด็นนะครับการเข้าถึงของชุมชนเนาะรวมไปถึงเส้นทางการท่องเที่ยวต่างๆที่เชื่อมโยงเข้ากับคนในชุมชน ด้านที่2นะครับจะเป็นในเรื่องของการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมการจัดการท่องเที่ยวและก็การให้ข้อมูลนะครับการท่องเที่ยวโดยชุมชนในสมาชิกชุมชนเนี่ยเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับได้พิจารณานำข้อมูลข่าวสาร การท่องเที่ยวนะครับชุมชนทางบวกแล้วก็ทางลบนำเสนอต่อผู้นำชุมชน นะครับ ผู้นำที่ เป็นเจ้าของภูมิปัญญานะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญของ คนในชุมชนเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกในการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะครับ ศึกษาศักยภาพของคนในชุมชน นะครับ ความเป็นไปได้การจัดการท่องเที่ยว นะโดยเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับทุกส่วนเนี่ยได้มีในเรื่องของ เสนอความคิดนะครับเนาะแล้วก็ รวบรวมคนในชุมชนนะครับผู้เชี่ยวชาญนะที่มีองค์ความรู้มาจัดการหาศักยภาพของทรัพยากรท่องเที่ยวแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับอย่างละเอียด โดยใช้เกณฑ์รับรองนะครับการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งต้องไปหาในเรื่องของการศักยภาพ นะครับของคนในชุมชน นะ ข้อที่4นะครับนะวิเคราะห์สรุปผลถึง ศึกษาถึงศักยภาพร่วมนะครับ ข้อนี้เป็นยังไงนะครับนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้จากการลงพื้นที่นะครับ จากคำบอกแล้วก็การสังเกตมาวิเคราะห์นะวิเคราะห์ตอนนี้ก็คือวิเคราะห์ SWOT analysis นะครับ ซึ่งเราเคยทำแล้วว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะครับ พัฒนาในเรื่องของศักยภาพของการท่องเที่ยว ในพื้นที่นะครับนำผลการศึกษา ที่เราได้นะครับเนาะมาดำเนินการในแต่ละประเด็นที่ต้องการพัฒนา นะครับเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ประกอบไปด้วยทรัพยากรนะครับ ความยั่งยืน คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ วัฒนธรรมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนเนาะรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมความปลอดภัย นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะว่ามีคะแนนนะครับ ด้านใดที่ มันต้องพัฒนามากน้อย นะครับ จากนั้นก็เอาข้อที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยนะครับ มาเป็นเกณฑ์ในการสร้างมาตรฐานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว นะครับ กำหนดวิสัยทัศน์รวมไปถึงเป้าหมายนะครับ นโยบายกฎกติกาต่างๆนะให้กับนักท่องเที่ยว นะครับ <coughs> เพราะว่าการกำหนดเป้าหมายการท่องเที่ยวช่วงระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยนะครับ จะทำให้ชุมชน เนาะมีการดำเนินการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนำเสนอในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวนะครับ ทำให้เกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวหลักของชุมชน ด้วยการกำหนดวิสัยทัศน์และก็พันธกิจนะครับ สิ่งที่ต้องทำเนาะแล้วก็ ทำให้ชุมชนเนี่ยนะครับทำตามได้ตามศักยภาพของชุมชน นะโดยที่แท้จริง ข้อที่7นะครับเป็นการ กำหนดในเรื่องของการบริหารการจัดการการท่องเที่ยว นะครับ จัดตั้งองค์กรกลางนะครับในชุมชนเพื่อทำหน้าที่ในการบริหารการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะครับอำนวยความสะดวกและก็ประสานงานให้กับนักท่องเที่ยว นะกับกลุ่มสมาชิกที่จัดการการท่องเที่ยว บางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มหรือหน่วยงานที่มีอยู่แล้วก็ได้ นะแต่อาจจะกำหนดบทบาทหน้าที่ในการจัดการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น นะมีบทบาทในการบริหารการท่องเที่ยวนะครับเริ่มต้นจากสมาชิกในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดรูปแบบการท่องเที่ยว นะครับการคิดโปรแกรมกิจกรรมนะครับราคาค่าบริการการจัดสรรผลประโยชน์ที่กระจายสู่ชาวบ้านและชุมชนนะครับโดย ทุกๆขั้นตอนนะครับมีความชัดเจนและก็โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้รวมไปถึง ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการกำหนดในเรื่องของการออกกฎกติกานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับของสมาชิกในชุมชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยว นะครับที่เข้ามาในชุมชนด้วย นะตลอดเป็นการส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็ เขาเรียกว่าบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ นะครับ จัดโปรแกรมเส้นทางและกิจกรรมการท่องเที่ยวภายในชุมชน ข้อนี้นะครับน่าสนใจเนาะนำเสนอโปรแกรมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวหรือที่คนในท้องถิ่น เนาะ ที่มีแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับโดยเน้นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวนั้นได้ เพื่อแลกเปลี่ยน ในเรื่องของการเรียนรู้นะครับเจ้าของภูมิปัญญา เนาะกับนักท่องเที่ยวเองโดยคำนึงในเรื่องของวัน นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวโดยการออกแบบโปรแกรมนะกิจกรรมการท่องเที่ยวที่อยู่บนพื้นฐานการอนุรักษ์นะครับฟื้นฟูสืบทอดประเพณีรวมไปถึงประวัติศาสตร์ นะครับของคนในชุมชน นะและก็ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย นะข้อที่9นะครับเนาะในการจัดการคือการทดลองและก็การประเมินผลโปรแกรม นะตามเส้นทางหรือกิจกรรมที่ เราคิดค้นกันไปเมื่อกี้ นะครับทดลองความพร้อมนะครับการจัดการท่องเที่ยวทุกๆด้าน โดยการทดสอบอาจจะใช้กลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นอาสาสมัครเข้ามา ท่องเที่ยวในชุมชนเพื่อทดสอบการบริหารการจัดการท่องเที่ยว เมื่อทดสอบเสร็จแล้วจะมี การจัดเวทีหรือการจัดประชุมนะครับเพื่อ มิติต่างๆในเรื่องของผลสะท้อนที่เกิดขึ้นเช่นการใช้ทรัพยากรกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับการต้อนรับนะการบริการสิ่งอำนวยความสะดวกที่เข้าถึง บุคคลที่ทำหน้าที่ประสานงานการท่องเที่ยว บุคคลที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดให้ความรู้นะครับและก็คุณค่าการท่องเที่ยวเมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่นักท่องเที่ยวเสียไปเนาะเนื่องจากนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ มีในเรื่องของ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่จะมาช่วย ในเรื่องของการทดสอบนะครับประเมินผลเนาะยังมีสมาชิกในชุมชนนะครับเจ้าบ้านรวมไปถึงบุคคลอื่นที่มาให้ ข้อเสนอแนะนะครับแสดงความคิดเห็นเนาะเพื่อนำไปพัฒนา ในครั้งต่อไป นะครับ ข้อที่10นะครับพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนทั้งระบบนะพัฒนายังไงนะครับก็คือนำเสนอจากการทดลองครั้งที่ผ่านมาเนาะหรือหัวข้อที่ผ่านมานะครับข้อเสนอแนะต่างๆนะที่เป็นขั้นตอนในการพัฒนาแล้วทั้งระบบเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดบริการอย่างเป็นทางการหรือ Grand Opening นั่นเองหลังจากที่เราได้ กลุ่มตัวอย่างหรือนักท่องเที่ยวที่มาลอง ท่องเที่ยวนะครับเนาะครั้งก่อนแล้วโดยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในส่วนของการบริการในชุมชนนะครับเพื่อให้เกิดทักษะความชำนาญ เนาะแล้วก็มีจิตใจการบริการมากขึ้นฝึกฝนให้สมาชิกคนในชุมชน นะครับเนาะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความรู้สึกรอบรู้จริงนะครับเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของนักท่องเที่ยว นะครับเนาะรวมไปถึงประวัติความเป็นมาของ ชุมชนของตนเองนะครับประเพณีภูมิปัญญาต่างๆก็ใช่ นะ11นะครับจัดโปรแกรมการส่งเสริมการตลาด นะการสื่อความหมายเนาะของคนในชุมชน นะอันนี้จะเป็นการนำเสนอในเรื่องของ ความเป็นตัวตนของคนในท้องถิ่นรวมไปถึงโปรแกรมกิจกรรมต่างๆนะครับของดีนะในท้องถิ่นแล้วก็ทรัพยากร ในท้องถิ่น นะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับมีวิธีการยังไงที่เสนอออกสู่ตลาดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับรู้และก็ทราบข้อมูลข่าวสาร เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจนะครับ เนาะเดินทางหรือสื่อสารตลอดจน ช่องทางหลากหลายรูปแบบ ที่จะเข้าถึงไปยังกับตัวนักท่องเที่ยวเองและก็ทำให้ทราบถึง ข้อมูลของชุมชน นะครับเนาะ ส่วนในเรื่องของการเตรียมตัวของคนในชุมชนนะครับต้องมีการบันทึกเนาะ การ และก็ในเรื่องของประวัติศาสตร์ของคนในชุมชนเนาะ ซึ่งต้องนำมาเล่านะครับให้ นักท่องเที่ยวได้และผ่านกิจกรรมกระบวนการต่างๆเนาะทั้งลักษณะกายภาพ นะครับ เช่นที่มาของการประดิษฐ์เครื่องใช้สอยในครัวเรือนนะครับประวัติ การประกอบอาหารท้องถิ่นการแต่งกายด้วยชุด ประจำท้องถิ่นในวันสำคัญอันนี้ต้องมีการนำเสนอนะครับรวมไปถึง ป้ายบอกทาง นะครับประวัติความเป็นมาเนาะ ข้อมูลข่าวสารนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยทราบหรือรู้ถึงวัฒนธรรมชุมชนในท้องถิ่นที่แท้จริง 12 นะครับเป็นการติดตามและก็ประเมินผล นะ ในที่นี้นะครับจะเป็นการประเมินผล ที่ ต้องทำตลอดเวลาแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเพื่อพัฒนาในเรื่องของคุณภาพการบริการ โดยการท่องเที่ยวโดยชุมชนแบ่งเป็น2ส่วน นะครับ การประเมินผลและก็การสรุปผล นะครับการให้บริการของการท่องเที่ยวหลังจากที่เสร็จสิ้นกิจกรรมทางการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ทุกๆกลุ่มที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอาจจะทำ ในรูปแบบของการสัมภาษณ์ก็ได้นะครับการพูดคุยเนาะ แบบมีส่วนร่วมหรือการสังเกตการมีส่วนร่วมเพื่อนำผลที่ได้เนี่ยมาพัฒนา นะครับ การประเมินผลหรือการสรุปผลในภาพรวมเนาะเช่นการใช้ทรัพยากรท่องเที่ยวนะครับการบริหารการท่องเที่ยวรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกทางการท่องเที่ยวในภาพรวมอาจจะทำการประเมินทุกๆ3เดือนนะครับ เพื่อที่จะ ตรวจสอบนะครับจัดการและก็นำผลที่ได้ไปพัฒนาการท่องเที่ยวทุกๆด้านเนาะเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวที่มีความพร้อมนะครับเป็นแหล่งการสร้างการเรียนรู้และก็ประสบการณ์หรือคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยวหลังจากที่มาเยือนแล้วก็กลับไปแล้วเขารู้สึกว่า อยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแนวคิดนะครับเนาะการจัดการการท่องเที่ยวนะครับโดยชุมชนและก็ความสำคัญต่างๆในการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน จะเห็นได้ว่าแต่ละขั้นตอนนะครับเนาะมีความสำคัญโดยเฉพาะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะต้องเป็นคนในชุมชนนะครับร่วมกันจัดการ นะครับและก็สมาชิกในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการบริหารเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุด เนาะโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์นะครับความผูกพันกับเจ้าบ้านนะครับผู้มาเยือนหรือนักท่องเที่ยว เนาะให้มีส่วนร่วมในกิจกรรม นะครับ คนในชุมชน ให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจนะครับรากเหง้าที่แท้จริงอย่างลึกซึ้งเท่านั้นเอง นะและก็เน้นไปในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม <coughs> ทางนี้ก็จะเกิดประสบการณ์กับผู้มาเยือนนั่นเอง นะก็ฝากหัวข้อนะครับการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะเรื่องนี้ไว้ด้วย ซึ่ง ถ้าเราได้เป็น เจ้าของพื้นที่นะครับ หรืออยู่กับเจ้าของพื้นที่ นะก็จะรู้สึกรักและก็ห่วงแหนและก็อยากให้นำหลักพวกนี้มาประยุกต์ใช้ นะครับสำหรับวันนี้หรือวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปหรือวิดีโอถัดไป นะครับหวังว่าจะสร้างความรู้แล้วก็ให้เราตระหนัก นะครับกับเรื่องนะครับที่อาจารย์เอามาสอนในวันนี้ และพบกันใหม่นะครับใน วิดีโอครั้งหน้าสวัสดีครับ